สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงาน หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหลกคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์ น้องน้ำ Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่ศาลปู่คันธนามนะครับ ซึ่ง เป็นศาลที่ ทีมงานเคยได้มาถ่ายทำขอโชคลาภกับท่านหลายครั้งแล้วนะครับ แต่นานแล้วครับที่ไม่ได้มาหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกของปีพ.ศ. 2568 ที่ทีมงานได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ กราบสวัสดีปีใหม่ กับ ท้าวปู่คันธนามนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับจะติดถนนนะครับศาลท้าวปู่คันธนามติดถนนนะครับ อยู่ที่อำเภอโพนทรายนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวไปพอทีมงานไปขอโชคขอลาภนะครับ ไปสักการะกราบไหว้นำกันเนาะครับท่านผู้ชม วันนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นหนาว ก็มีลม บ้างนิดหน่อยนะครับ ไปนะครับ โอเคครับ ไปนะครับ นี่ก็คือศาลนะครับ
มาทำกันมาวิน Channel
ท้าวปู่คันธนามนะครับ ทีมงานนี่บ่าวแบงก์ก็มาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มอาร์มก็กำลังเดินข้ามถนนระวังเด้อหนุ่มอาร์มเอ้ย
ทางโน้นก็จะมุ่งหน้าไปโพนทราย
เจ้าระวังเด้อรถหลายเด้อ เห็นบ่ถนนใหญ่เด้อนี่
ก็ดูทั้งสองฝั่งแหละครับผม
ถนนใหญ่เด้อครับนี่
ว่าครับเวลากินสัตว์
เอาผู้ใดพกสอนมานะ สอง
นี่ครับคือ
เดี๋ยวเด้อ มีคนครบซ้อน
พกสอนบ่
ศาล ท้าวคันธนามนะครับ
แสดงว่าเห็นสอบขาสอน
นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเดินเรามาอยู่ที่ศาลท้าวคันธนาม นะครับ
นี่นุ่มอามเนี่ยเพิ่นนุ่งเสียแขนยาวคนอื่นนุ่งเสียแขนสั้นเบิดท่านผู้ชมเอ้ย
นี่ แหละบอยเตรียมเสียกันย่างมากกว่าเตรียม
นุ่มอามนุ่งเสียแขนยาวค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอากาศเย็นเย็น
นะครับท่านผู้ชมนะ ไป
หนุ่มอาร์มไข่ดอกเพิ่นมีความอบอุ่นเพิ่นบ่ได้ขาดความอบอุ่นคือพอต้องแล
ต้องแล
เห็นบ่พอต้องแลนี่ขาดความอบอุ่นเด้นี่เสีย3สั้น4สั้น
พอต้องแลข่อยเห็นแต่นุ่มอามเอิ้นแม่แม่ไหม
วันนี้เรามากันกี่คน
ฮะ
มาวิน
ห้าช่องกับอีกหนึ่ง
พ่อทองแหล่
อ่า
น้องน้ำป้าต่อยหนุ่มอามแล้วก็กับอีกหนึ่งตัว
ห้าช่องหกคน
ฮะ
บอยแบงค์จ้ง
แมงโจ้
นะครับ ผมได้ฉายาน้องแบงค์ใหม่แล้วคือแบงค์จ้งใช่ไหม
เออ
แบงค์จ้งบ่เนี่ย
เออ
เอาทำไมถึงบอกว่าแบงค์จ้งเพราะอะไร
สวัสดีครับแบงค์จ้ง
เออ
เดี๋ยวคำว่าแบงค์จ้งคืออะไร
อธิบายให้เพิ่นฟัง
ไหนขอแขน
อืม
เนี่ย ตกลงหายยัง ใกล้แล้วครับมี FC มาบอกว่าแขนน้องแบงค์เป็นไงบ้างนะ
แต่ว่าแขนเศร้าเราขายอยู่บ่
ไปเดี๋ยวมาขอกันนะครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ที่
เฮ้ย
นั่น
เอา
ท่านผู้ชมพูดไม่ทันอะไรนะครับ
นี่ครับคือ
ตรงๆนะ
ศาลท้าวคันธนามนะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับท่านผู้ชม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เป็น คงจะเป็นพอทั้งแล คงจะเป็นเสื้อสาย รุ่นเล่าเข้าเดียวกับ ปูพานบ่ปูพานผู้วงอยู่ที่บอพันขัน นะ
เพิ่น นี่แหละครับ
น่าจะเป็นรุ่น
รุ่น
ไล่ๆกันเพิ่นมาเนาะยุคสมัยนั้นเนาะ
สายบอพันขัน
ปูพานผู้วง
เพิ่นก็คุ้มบอพันขันกันเด้
เพิ่นก็สิเป็นวงศาคณาญาติกันนะครับแต่ก่อนนี้ บ้านเมืองคือมันยังเมืองบ่ใหญ่เมืองน้อยๆแน่ๆแต่ว่ามีคนอยู่ตาม เมืองต่างๆคนน้อยๆแม่พอต้องแลคนบ่หลายคือซุมื้อ จากเมืองจำปาขัน
มันเป็นเมืองจำปาขันนะครับ ผู้นี้แหละครับขายักษ์ ขายักษ์
ท้าวคันท้าวคันธนามนี่บ่
ท้าวคันธนา ขายักษ์
เออ
อยู่ว่าพันขัน นี่แหละเพิ่นนี่แหละครับ
เป็นอีหยังน่ะพ่อต้องแล
เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรคะ
เอาล่อมตีบ่อามนั่น
กำลังสิตั้ง
ฮะ
อีหยังค่ะ
ผู้หญิง
ฮะ
คือจังเห็นผู้หญิงอยู่
บ่เห็นแวบๆว่างั้น
แวบๆแม่นบ่
เออ
คือข่อยตาฝาดบ่
อามไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งเข้าลัดเข้าลัดซ้ายลัดขวาบ่
ไปเบิ่งเลยไปเบิ่งเลย
ไปเบิ่งบ่
อุ้ย
ฮะอิหยังมาหั่น อะไรอ่ะ ฮะ
กำลังสิตั้งกล้องเห็น
คือบอกหันแม่นบ่นั่น
เออ
แม่นแม่นแม่นพ่อต้องแล
ไปเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวนะคะ
ไปเบิ่งกันนะไปไหน
ดึงขาของ
โอ้ขาสั่นเลยเนี่ย
บ่เห็นอีหยังแวบๆอยู่หั่นแหล้วพ่อต้องแล เห็นมีหยังบ่หนุ่มอาม มีหยังบ่
เดี๋ยวหนุ่มอาร์มไปดูก็ได้นะครับผมไม่เข้าไปนะให้หนุ่มอาร์มไปดู แบงค์
แม่น
เออ ฮะ โอ้เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกล้องย้อนหลังก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆจริงๆ
ผู้หญิงน่ะ
ป้าต้อยก็เห็นมันวะ
แม่น
เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย มีอย่างบ่หนุ่มอาม ไม่มีหนุ่มอามเพราะไม่มีอะไรนะครับ พ่อต้องแหล่ก็ไปดูนะครับ ไม่มีอะไร หนุ่มอามก็
หนุ่มอามก็เห็น
ตั้งกล้องไปเมื่อกี้
อากาศเย็น
นี่นะครับ
จะแบบว่า ไม่โวยวายเอาตรงนะครับคือจะนิ่งๆไว้แล้วก็เงียบๆไว้ นะ ไปโอเค เห็นที่ตัวก็คือว่าขาย ไปเข้ามาขอเป็นตัว
เท้ากัน มีนา2520นะครับพ.ศ. ไปนะครับไปเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวโอ้ยผมตำโต๊ะ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ทั้งห้าช่องเลย
FC ทั้ง5ช่องเลยนะครับ
คารวะทุกท่าน
ค่ะ
สาธุ
มันนี่อยู่หนากล่องโกโดได้พี่
อากาศเย็น
ไม่ได้ให้ยังกินหรอกครับผมดูนี่ กันนั่งบอกยืดกล่องนี่แหละไอ้คนกราบไหว้ซะ
บ่แต่ว่ารถมาแห้งๆหรอบ้างทำไมเด้อ
คอยเป็นคนเบิ่งหลักเล่าให้เพิ่น เข้าใจปะ
เบื้องหลังไหน
เบิ่งหลังให้เบิ่งว่าว่ารถมันปีนมาเกาะย่ามมาย่ามไหนเฮาก็เบิ่งเอา ส่วนเพิ่นไหวเพิ่นยังไงเพิ่นไหวไปก่อน เอาไม่ มันหนาวหูจักบ่
เพิ่นบ่หนาวดอก
เอาดิผมใส่เสื้อแขนยาวเลยครับ ข้างคุณใส่เสื้อแขนสั้น
เรียนอยู่
นะแบง
นะครับ
ฉายาก็คือแบงค์จ้ง นะครับ แบงค์จ้ง แต่ว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคือตั้งใจนะครับ มาขอที่ศาลท้าวคันธนาจริงๆนะครับ ซึ่งมีรถผ่านไปผ่านมาก็ดีนะครับว่าป้าซุ่มนี่มันเห็นอย่างกันเนาะ มานั่งกันขอโคกเคยแต่ โอเคครับผม โอเคครับ อ่ะ เขามีไปอ่ะ
ปูน
บอกเพิ่นบุญ
บอกปูคันธนามผมเด้
ก็บ่ได้ทักทาย
เขาบ่ได้ทักทายเจ้าได้นุ่มอาม
ก็นึกว่าเห็นทักทายเฮาเนาะเขาก็
เขาสิว่าเขา ใครๆก็เขายกมือไหว้นั่นละ
คือสิว่าทางอันทางพ้นไส้อันมีมารยาทบ่
ครับผม
ทักทาย
คนที่รถผ่านมานี่
ครับผม
ท่านผู้ชม ผมว่าขันรถมาหลายขั้นเขาบีบแกนี่นุ่มอามบ่ได้กราบไหว้เขามานี่
แต่ว่า ผมนั่งยังสี่ผมก็ถือนะครับถือต้องอยู่เพราะว่า ถ้าผมเอี่ยวไปทีหนึ่งก็ถือว่าออกกำลังกายในโต กระดูกลั่นปรับไปหนึ่งไหม
อันนี้ แบ่งเนาะ
แบ่ง
อันนี้
มาจุดให้ด้วย
สักครู่
มาเอา
แต่บ่มีร่มปานใดเนาะ บ่หามีร่มไปพอเนาะ
มีร่มเลยประมาณ
ที่จริงเนี่ยผมจุดธูปเนี่ยผมไม่อยากให้ธูปดับเลยดิ
อุ่นบ่
มันอุ่น
เบ้ยพอต้องแลผมมีไฟเองเด้อ
โอ้ไฟส่วนตัวไฟแรง
คนไฟแรง กำลังสิโดไฟไปให้เพิ่น
ไปที่เริ่มได้สิ FC ให้ก็เพ่งๆตัว
กำลังจะโดไฟไปให้พ่อทองแหล่พ่อทองแหล่เพิ่นมีไฟ
ดีแล้ว
แสดงว่าผมขาดการผิดยังมหันเลย
เต็มเปี้ย
ให้แบ่งเอาไม้มาสิ
ไม่ยังดื้อ
ไม่เราเสียเลยเหรอ
นะครับเดี๋ยวมากราบมาไหว้นะครับมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันเด้อที่ศาลท้าวคันธนามมาขอโชคขอลาภกันนะครับของงวดวันที่ประจำวันที่1 กุมภาพันธ์นี้พ.ศ. 2568 นี้นะครับผมเด้อก็รับชมรับฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะ บอกกล่าวไปพร้อมๆกันเด้อ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผมต้องขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆป้าย
ให้ทางช่องมาวินบอกกล่าวนะครับเราก็อธิษฐาน
คำกล่าวบูชาเท้าคันธนามนะครับอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตเข้าไปด้านใน
ถ้าเข้ากับขอเลยเด้อ เอาวินกับของกล่าวบอกเพิ่น
แมน
ท่านประธานที่ไปปราศัย
ประธาน1,000เด้อรองประธาน500กรรมการ100เจ้าเสือเป็นอันใด
รองประธานเลย กรรมการ
เป็นกรรมการจ้ะ
พร้อมไป
พร้อมแล้ว
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ ปุริมัญจะ ทิสังราชาทัตตรัต โถปสาชติคัทธพานังอธิปติ มหาราชาปุณณตังทัสสินัจจะ ทิสังราชาวิรุฬ ละโหปสาชติ ถมกันทานังอธิปติ มหาราชา ปุณณตัง ปะโมทปะ ปัจฉิมมัจจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปสาชติ นาคานังอธิปติ มหาราชา ปุณณันตัง ปะโมทิตวา อุตรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ปสาชติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชา ปุณณตัง ปะโมทิตวา อุทธัจจะทิสังราชา เทวินโท ปสาชติ เทวานัง อธิปติ มหาราชา ปุณณตัง ปะโมทิตวา อากาสัฏฐา จะภูมิมัฏฐา พหูเทวา สัพเพสุ จักกวาเรชุ สุปติทิตา ปุณณันตัง ปโมทิตวา อนุโมทันตุ อธิเตกาเล อะทะโร สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณี เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คือศาลท้าวปู่คันธนาม และท้าวปู่คันธนามผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักดูแลบ้านเมืองมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel พ่อทองแลคนเดิม หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต้อยคนมีเส้น น้องน้ำ Channel พร้อมด้วยน้องแบงค์ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบสวัสดีปีใหม่ กราบเจ้าพ่อปู่คันธนาม ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ขอได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ ปังๆ ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
แตก
เอาบ่งานอยู่กับที่นี่
แตกแล้วครับ
นี่แหละโดนๆ จังมาหาเพิ่น
แอนเดอร์สันไม่จ่าย
เสียงอะไรครับเมื่อกี้
จ่ายบ่
โอ้ ดังเพียงเลยนะ อ้ำ
แตกอีหลี
แตกเลย
แตกเลย อีหลี ได้ยินเสียงดี ไปแบบ
สาธุ
ลุกขึ้นนี่ไง
เอา มันบ่มีลมเลยเหรอ
ระวังเด้อ ระวังเด้อ บ่ต้องกังวลหยัง อาจจะเป็นกิ่งมงกิ่งไม้ หรือเป็นหน่วยหยังไง หรือหน่วยหยังที่ต้นนี้ไหม
บักข้อ
แม่นๆ อาจจะมันสิหล่น เฮาบ่
เป็นเสียงกิ่งไม้หล่นนะครับ
บ่ต้องเป็นหยัง เพราะว่ามันมีลมเป็นบางช่วงๆ นะครับ
ต้นบักข้อ
มีลมเป็นบางช่วงๆ
ต้นบักข้อ
นะครับ
กินได้บ่
บัก โอ้ย บักพอก บักพอก
บักพอก โอ้ย บักอันนั้นต้นคือไอ้
มันคือไข่
บักองุ่น โอ้ย บักละมุดไหม
ลำไยบ่
คือ อ๋อ
บักพอก
ลำไยไหทองคำ
เอามาละมุดลำไย
ติดงานอยู่ เพิ่นบ่ได้มา
แต่ว่าข่อยก็ต้องเบิ่งลาดเล่าให้คือเก่าเดี๋ยวข่อยสิ
อืม
พากันขอเอาเด้อ
อืมอ่ะ
ระวังหลังนะ
สินั่งเบิ่งลาดเล่าให้เบิ่งหลังให้นะครับ
นะ
เอาเบื้องหลังคือหันหลังใส่กัน
บ่กับเบื้องหลังให้ซื่อๆเพราะว่าต้องเบิ่งทางซ้ายทางขวาเนี่ย
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว
เบิ่งขนคิงเพิ่นลูกหยาบหยาบ
นะครับ
ผมจะเขย่าเซียมซี
เพิ่นว่าเพิ่นบ่หนาวเด้อค่ะนี่บ่หนาว
นะครับอธิษฐานขอโชคลาภกับ
พากันใส่เสื้อกันหนาวบ่รอ
ปู่ท้าวคันธนามก่อนนะครับ
นะครับบ่แม่นหรอกใส่เสื้อแขนยาวเลย
สาธุสาธุเด้อปู่ท้าวคันธนามเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทีมงานดันดนเดินทางมาสักการะกราบไหว้ก็ถือว่าเป็น
ดู
สวัสดีปีใหม่เป็นงวดแรกงวด
ไก่ไก่ไก่
ของปีพศ2000ฮะ
เฮ้ยเอารถขายไก่แล้วนี่
แม่น
หือ
คุณถุงมาก
แม่นแม่นรถไฟไกล
เออ
เจ้าก็ได้จะได้การเจ้าก็ยังอยากกินไก่อยู่เนาะ
ขอโชคขอลาภให้ได้ 3ตัวตรงๆเด้อเพื่อเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญเพื่อเพียง
บ่เป็นหยังดูนี่บ่เป็นหยังหน่วยนั่นล้นบ่เกินได้ไหม
เออ โอ้
บ่แม่มันโลดดูนะครับ
ให้ได้3ตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย
ทำได้เท่
สาธุ
ขายไก่
เออแม่นอยู่รถขายไก่อีหลี
ไก่ได้ไก่น้องไก่คือไก่เพราะไก่ได้ไก่รถขายไก่อีกจำเราได้อยู่
เอานี่นะ
ไม่ใช่ของนี่
ประกาศเราได้ก่อน
ไก่ได้ไก่น้องไก่คือไก่
คือเนาะ
ยศ
ลงแล้ว
หล่นมาแล้วค่ะ
ไม้แรก
ไหนครับโอ้ยเนาะ
ปิด
เอี่ยวไปเอี่ยวมาหือ
เอ้า
นี่
เอายังไงหนาวคืออย่างนี้มันบ่เอาเด้
เอา เอาพะนะค่ะผู้ชม
โอ้เอาคนละ
หมายเลข 6ครับ
เออแต่พอคนบ่ลงเสีย
หมายเลข 6นะคะผู้ชมหมายแรกหมายเลข
กันหนาว หมายเลข 6
ไม้เลย
เพิ่นว่าเพิ่นเอา
โอ้
มันเอาบ่
บ่ได้ฮ้อนเอาซื่อๆดอกก็ก็จังสิจังซั่นล่ะ
สาธุ
เห็นคือสิว่านุ่งเสื้อกันหนาว
เกิดกันหนาว
สาธุ
กันหนาวว่าติ
บ่แม่นเสียหนาวคือพอต้องแลเด้พอต้องแลว่าคือบ่เสียหนาวไปนำแน่พุ่นนะ
โอ้ข่อยบ่หัว
โอ้
กาย
ผมพูดเลยว่าข่อยเอาผิด
คัน
น้องไก่ปีไก่บอลนบักทอดล้นอันนี้ฮู้เลยบ่เป็นหยังไม่รู้การใจของเราด้วยก็กูบอกว่าคุยโอ้มีลมอีกคนรับไปเลย
มันเลือกอยู่
อุ้ย
โอ้ขันมันเขียนมันขีดแตกแล้วเว้ย
ก็
เออ
กบ
ไม้ที่
อ้าว
หือ
เอาอีกแล้ว
บ่ได้เอาเอง5ครับ
65 นะคะ
6 5
5 ครับ
ห้าม
65
ยากมัน
ตามนั้นเลยนะครับ
คู่มือนี่
สาธุ
มีแต่พี่น้องออก
บ่ครบหรอกมานี่
มาแล้ว
จากไม่บ้างหันคือยังเห็น
ไม้ที่สาม
เดี๋ยวเป็นหยัง
เว้ย พงครับ
0
654
เอ้า
เอ้า
เลี่ยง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 
โอ้เลี่ยงบ่
456 654
654 456
พงครับ
เรียกผมก็ดิ
เลี่ยง
954ค่ะท่านผู้ชม
654หรือ954
654
แต่ว่าเอาตรงๆเนี่ยเสียงมากกับจริงนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้ติดจะมองได้คือต้นนี้มันมีต้นยังก่อนต้นยังก่อน
พอกต้นมะพอก
ต้นบกข้อ
หน่วยมันโลนดู
ต้นบก
นะครับ
พอก
หน่วยมันโลนดู
บ่แม่นกบบักคอเด้
บกพอก
ต้นพอกบ่
แม่นต้นบักพอก
ว่า
หน่วยมันคล้ายๆบักละมุดน่ะแหม
โอ้
เอาจริงๆนะท่านผู้ชมคือที่เนี่ยไม่ได้มานานนะ
แม่น
ที่ศาลเท้าขัน
แต่ว่านี่มาครั้งที่สอง
ไม่ได้มา นะ
แม่น
ไม่ได้มาขอนานนะว่า
ตั้งแต่ปีกายตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้ว
ที่มา
แล้วตอนไหนพร้อมๆกันไหม
ก็พร้อมกันกับอาบน้ำกับแปรงฟัน
อ๋อ
บอกอะไร
มองอะไร
บอ
เดี๋ยวระวังรอเลข
ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่า
ถูก
FC ท่านเห็น
เห็นเงา
เห็นเงา
อันนี้คือเรื่องจริงนะท่านผู้ชมช่วงนั้นผมมาไลฟ์สด แล้วก็
เห็นเงา
มันจะเป็นศาลอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เนี่ย
แล้วก็เห็นเป็นเงาเห็นบริงั้นเห็นเป็นใบหนาก้นโพมาเลย
โอ้ยเห็นเลย
อันนี้
อยุสารทำบ่อาม
ศาลตรงนั้นอ่ะศาลตรงนั้นอะ เห็นมันจะอยู่มุมข้างๆลักกิโลไหมใครๆลักกิโลไหมแต่ที่นี่มันเป็นใบหนาคน ใบหนาคนคือว่าไงแคปรูปแล้วก็ซูมเขาซูมเขาใบหนาชัดๆเลย
เอา
อันนี้ไม่ใช่ละ
มาเที่ยวนี่อย่าลืมไปเบิ่งหม่องหันมีหลักกิโลบ่
แมนอันนี้ไม่ใช่แล้ว
มานี่ไปเบิ่งเด้อ
เมื่อกี้เสียงเมื่อกี้
ตัวไหนยังจำบ่ได้เลยอีกสิพาไปส่องเบิ่งครับ
เอาโอเคนะ เดี๋ยวไปส่องดูกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบิ่งพาไปเบิ่งเรื่องทูบก็ได้เรื่องทูบมึงที่เลี้ยวซ้ายเด้
เออนั่น
อยู่ทั้งขนมนี่
เดี๋ยว
เลี้ยวซ้ายเด้
ไปดูกัน
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขทูบตอนนี้พ่อทองแหล่กับน้องน้ำกำลังดูเลขทูบอยู่นะครับ
ว่าช่วงที่
เลขทูบ429มันบ่เยอะต่อย429 หรือ 426 นะครับ
2568ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะเนาะอย่าเลขถูกลง
โอ้เลขงามเลยน้องอาม
อย่างนั้นก็ตรงนะ
ตรงกับเลขเซียมซี่เลยเนาะ
429ครับผม
เรื่องที่ยัง6
654
654
429 นะครับท่านผู้ชม
ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ถูกต้องครับนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าอยู่ผมแขนข้างหัวเพิ่นนี่เลขที่ประกาศเลย
นะครับ
กกแขนขันหัวเซ็กซี่มากราบ
มา
ยังไงเลย เห็นป่ะ
ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เลข ธูปตรงกับเลขเซียมซีนะครับมี4มี9 9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ส่องดูตามศาลก่อนนะ จะมีเสาแนวเขตอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเลข เสาเขตทางหลวงนะครับ22ข้างล่างน่าจะเป็น8นะครับ นะครับท่านผู้ชม22แล้วก็ด้านล่างน่าจะเป็น8เลข8หรือเลข3นี่นะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แถวยัง อ้าว
เฮ้ยเจ๊ต่อย
เอาอีกเด้อเอาอีกเด้อ ว่าเป็นยัง ต้องมีสติ ต้องมีสติผมมียัง
ไม่มีหยังไม่มีหยัง
ต้องมีสติ
ด้านหลังจะเป็นชุดไทย มันก็เป็นตะยานในอาข้างหลัง ชุดไทย
โอ้โห เขาเรื่องเนี่ย
อันนี้
มีวัดเลขมันนี่เด้
เอาเลข
เลขมันนี่เคยเห็นแล้วโดนแล้ว
ที่รักนี่ไหม
เอ้าอ้าม ตัวนั้นว่าเป็น75วันเห็นปะ
โอ้โหเจ็ดหา แต่คือเห็นแต่โดนแล้วเก่าหา
95
คือเลขนี่เห็นแต่ดัง
โอ้มี95แล้วก็ ตรงนี้ไหมตรงนี้เป็นเลข7ป่ะ
ไม่แม่น
7นี่หารวะ นี่เป็น95นะครับท่านผู้ชม
82
เอาตัวนี้เป็น
นี่เบิ่งอยู่ในกล่อง
คล้ายๆเลข3 นะครับ
82 หรืออยู่หลักกิโล เป็นหลักกิโลหรือว่าหลักอิหยังก็บ่จัก
ลักแนวเขตทางหลวงเลยเจ๊ต่อย
เอาสิ
แม่น
นี่เบิ่งในกล่องมัน82
ลัก
26นะคะท่านผู้ชม เฮ้ย
ฮะ
ระวังเด้อวินระวังเด้อ
ไม่ยังล่ะ ระวังเด้อ
ระวังนะครับท่านผู้ชมนะได้
เขาอยู่ใต้ต้นไม้
คืออยู่ใต้ต้นไม้คือมันจะมีอะไรร่วงมาตรงนี้
กลัวกิ่งไม้แห้งหักลงมานะครับ
นะครับระวังต้องระวัง นะครับ ต้องระวัง
เสียงลมเนาะ
เอาล่ม
เฮ้ยลมมาท่านผู้ชม
ตอนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ๆก็มีลม
เสียงลมมาโชกมา ท่านผู้ชม
แต่ข่อยมีความรู้สึกว่าคือจั่งคน จ้องมองเราอยู่ตอนนี้ คือจั่งสิไอ้มี คนนั่งจ้องมอง
ลมกระโชกมานะครับเมื่อกี้
ชุดนางรำชุดไทยชุดหยัง ชุดไทยแม่น ที่แรกนึกว่าเป็นคนนั่งอยู่นี่ แต่แท้ที่ไหนได้เป็นไฟ
อืม อืม
นะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้เป็นปี65ของเรานะคะท่านผู้ชม สำหรับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะท่านผู้ชม ศาลท้าวคันธนามนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้นะคะทางลูกค้าแล้วก็ทีมงานญาตินะคะก็จะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ลาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีมีปัง ค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลา ปู่ท้าวคันธนามไปแล้วนะครับ ลา FC ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางทีมงานด้วยครับทางช่องด้วยมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหลกคนเดิมและบ่าวแพ็ก Channel นะครับสำหรับ คลิปนี้ปีนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านทางบ้านโชคดีร่ำรวยปังๆตลอดปีตลอดไปนะครับเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ